ให้บอกว่าอะไรฮะแค่ทานยาวันแรกก็รับรู้เลยว่าอาการปวดดีขึ้นมากยิ่งวันที่2จบเลยรู้แหละเรามาถูกทางไม่ก็ได้สั่งซ้ำไปอีกบอกเลยครับว่ามหัศจรรย์มากกับอาการปวดลงจาก10เหลือแค่2กับ3นี่เห็นไหมฮะทุกคนนะฮะขอบคุณหมอซันและทีมงานมากขออวยพรให้หมอซันมีแต่ความสุขความเจริญนะฮะผมคุยจิรเดชคนตรงไปตรงมารับรองไม่ใช่แน่มาแน่นอนครับ นี่นะฮะทุกคน ขอให้เคสนี้เป็นกำลังใจคนในการปวดสะโพกหรือปวดสลักเพชรนะฮะ เคสนี้เขาก็ใช้เคล็ดลับอย่างที่หมอซันบอกนะฮะ นี่คุณได้คุณหายปวดง่ายที่สุดเขาไม่ได้มาเจอผมไม่ได้มาฝังเข็มขั้นสูงกับผมนึกภาพปะผมยังไม่ได้สอนท่ากายภาพเลยนะคนนี้นะแต่เขาหายได้ด้วยการ กินยา กินยาครับหลักการกินยาของเขาทำไมเขาไปหาหลายๆที่แล้วถึงไม่ดีขึ้นที่บอกเจ็บแต่จบเพราะไม่ดีขึ้นเพราะอะไรเพราะการรักษามันยังไม่ตรงจุดครับ วันนี้หมอซันจะบอกให้ทุกคนรักษาอย่างตรงจุดในคนที่มีสะโพกทับเส้นประสาท แบบตรงจุดตรงประเด็นเร็วที่สุดการกินยานี่คือหลัก